สวัสดีครับ รมดำ Slow Rust ครับ เริ่มต้นก็ขัดชิ้นงานให้ขาว ล้างให้สะอาดนะครับ เน้นย้ำเรื่องความสะอาดนะครับ ส่วนการขัดนี่ไม่ต้องขัดอะไรมากครับ ขัดกระดาษทรายหยาบพอให้มันขาวๆก็พอครับ นะครับ จากนั้นก็มาเริ่มกันเลยครับ ก็ เอา สำลีนะครับ มาชุบน้ำยาไม่ต้องชุ่มนะครับ เอาพอหมาดๆนะครับ ชุ่มมากมันก็เปลืองครับ แล้วมันก็ไม่ได้ผลดีด้วยครับ จากนั้นก็ทาลงไปเลยครับ พอทาลงไปเนี่ย ก็จะเห็นว่า สำลีมันก็จะเปลี่ยนสีนะครับ แล้วชิ้นงานมันก็จะเปลี่ยนสีนะครับ ก็จะเป็นสีประมาณแบบนี้ครับ สีทองทองส้มๆนะครับ ชิ้นงานก็จะเป็นสีทองทองขึ้นมาครับ นะครับ ประมาณนี้ ก็ทาท้ายมันทั่วๆครับ นะ พอทาทั่วดูให้มันดีๆนะครับ ให้มันทั่วๆเลย เน้นย้ำเรื่องความทั่วนะครับ จากนั้นก็ทิ้งไว้สักประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับ ให้มันทำปฏิกิริยานะครับ มันจะทำปฏิกิริยาได้ดีในสภาพที่มีความชื้นหน่อยหนึ่งนะครับ ผมก็เลยเอาแก้วมาครอบไว้ แต่จะไม่ครอบก็ได้ครับ ก็ ให้มันชื้นๆหน่อยครับ มันจะทำปฏิกิริยาได้ดีนะครับ อ่ะ ก็ ทิ้งไว้นะครับ ให้มัน เดี๋ยวก็จะจะเห็นว่า สภาพชิ้นงานมันก็จะเปลี่ยนไปนะครับ มันจะมี ผิวเป็นสีทองทองนะครับ ประมาณนี้นะ อ่า สีทองทองแบบนี้ก็คือ อ่า ใช้ได้แล้วครับ เดี๋ยวเราก็จะ เอาไปต้มนะครับ ต้มกับน้ำเปล่านะครับ น้ำสะอาดนะครับ น้ำประปาก็ได้ถ้าสะอาดพอ ถ้าไม่แน่ใจก็น้ำขวดครับ เอาไปต้มนะครับ ต้มน้ำให้เดือดก่อนแล้วค่อยใส่ชิ้นงานนะครับ พอใส่ชิ้นงานลงไปก็จะเห็นว่าชิ้นงานมันเปลี่ยนสีเป็นสีดำๆเลยนะครับ แต่ว่ามันก็จะยังไม่ทั่วหรอกครับนะ ต้มสักประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีครับ จากนั้นก็เอาขึ้นมานะครับ จะเห็นว่ามันก็จะ ค่อนข้างจะดำนะครับ แต่มันก็ยังดำไม่ทั่ว แล้วเราก็จะเอาฝอยเนี่ยครับ ฝอยนี้เรามีแถมไปให้ในชุดนะครับ เอาฝอยนี่ลูบเบาๆกับน้ำไหลผ่านนะครับ ลูบเบาๆนะครับ อย่าลูบแรงครับ ลูบเบาๆพอ เอาส่วนเกินมันออกอะครับ ก็ เนี่ยครับ ดูอย่างในภาพนะครับ เราไม่ได้เน้นความแรงนะครับ เน้นความความเบา มันก็จะออกมาสภาพนี้ครับ ออกมาแบบนี้ ก็จะเห็นว่ามันดำขึ้นนะครับ แต่ว่ามันก็จะดำไม่ทั่ว ไม่ต้องตกใจนะครับ อันนี้มันแค่รอบแรก เราก็จะทำกระบวนการซ้ำไปนะครับ ก็คือทาน้ำยา นะครับ แล้วก็ทาให้ทั่วๆนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้สักประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับ หรือจะทิ้งไว้นานกว่านั้นก็ได้ครับ ก็แล้วแต่นะครับ อาจจะทิ้งข้ามคืนก็ได้ครับ ถ้าไม่มีเวลานะครับ พอทิ้งไว้ เดี๋ยวเราก็ จะเอาไปต้มอีกครับ ต้มแล้วก็เอาฝอย เหล็กนั่นแหละครับ ฝอยเหล็กละเอียดนะครับ ไม่ใช่ฝอยขัดหม้อนะครับ เอาฝอยเหล็กนั่นละลูบเหมือนเดิมแหละครับ ก็ทำเหมือนเดิมนั่นแหละ มันก็ไม่มีอะไรครับ เราก็ทำซ้ำๆๆไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นรอบที่สองนะครับ ก็จะเห็นว่ายังไม่ได้ต้มนะครับ รอบที่สองยังไม่ได้ต้ม ทาน้ำยารอบที่สอง ก็จะเห็นว่ามันก็ ดำๆแดงๆนะครับ แล้วก็ไม่ทั่ว ก็ไม่ต้องตกใจครับ อันนี้ต้มรอบที่สองแล้วนะครับ มันก็ ก็ดำขึ้นนะครับ เราจะทำอย่างเงี้ยสักประมาณ สี่ถึงห้ารอบนะครับ แล้วแต่ ผมก็จะมีสูตรของผมง่ายๆก็คือ ลองเอาน้ำเกลือนะครับ ทาทิ้งไว้หนึ่งคืน ถ้ามันไม่ขึ้นสนิมเนี่ย ก็แสดงว่ามันเพียงพอแล้วนะครับ แต่ถ้ามันยังขึ้นสนิมก็ไม่ต้องตกใจครับ เราก็เอาไปต้มนะครับ แล้วก็มาทาน้ำยาของเรา ใหม่ แล้วก็เอาไปต้มใหม่ครับ นะครับ ต้มแล้วก็ต้องลูบเอาส่วนเกินออกด้วยนะครับ ทำไม่ยากครับ มันอาจจะทำหลายรอบ แต่ว่ามันเป็นกระบวนการที่ ไม่ยากอะครับ ตรงตรงไปตรงมานะครับ แล้วหม้อเนี่ยก็ใช้หม้ออลูมิเนียมก็ได้นะครับ ไม่ต้องไม่ต้องเป็นหม้อสแตนเลสก็ได้ครับ ก็ทำให้มัน ไม่ยุ่งยากในการหาภาชนะสำหรับการต้มนะครับ อันนี้หลังจากทำไปแล้ว ห้ารอบนะครับ มันก็จะออกมา ดำสนิทสวยงามนะครับ เป็นผิว กำมะหยี่นะครับ กำมะหยี่ดำ เราก็จะชโลมน้ำมันนะครับ การชโลมน้ำมันนี่เราเป่าเป่าไฟหรือว่าอังไฟ หรือว่าเอาไดร์เป่าผมเป่าให้มันอุ่นๆหน่อยนะครับ เพื่อ ไล่ความชื้นครับ แล้วก็จะทำให้น้ำมันมัน ซึมซาบเข้าไปได้ดีขึ้นนะครับ ก็ ลองดูครับนะ ถ้าสะดวกอันไหนก็ใช้อันนั้นแหละครับ จากนั้นก็ทาน้ำมันนะครับ นี่ผมก็จะเอาน้ำมันมาทาแล้วนะครับ มันก็ไม่ต้องเป่าจนร้อนนะครับ ไม่ใช่แตะไปแล้วพอง จะเห็นว่าผมเอานิ้วทาได้ก็แสดงว่ามันไม่ได้ร้อนอะไรมากนะครับ อ่า ก็ทาน้ำมัน แล้วเราก็จะทิ้งไว้หนึ่งคืนนะครับ พอทาน้ำมันแล้วเราซับน้ำมันส่วนเกินออกหน่อยนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้หนึ่งคืนครับ นี่ มันก็จะเป็นประมาณนี้ครับนะ ก็สวยงามครับ เป็นสุดยอดของการรมดำนะครับ รมดำ Slow Rust ครับ